บุญหลายสายยาว จังได้อายุยืนฮอดเจ็ดสิบปีขอบคุณค่ะ <laughs> เจ็ดสิบได้นี่ ว่ามันธรรมดาได้ อายุเลขเจ็ดมาฮอดป่านนี้เพิ่นว่าบุญบุญนี้บ่มีไผปันแจกพ่อแม่เอ้ย พระเพิ่นตัดแยกไว้ ดอกคือไม้ พากลาง คือพ่อใหญ่หมอแค้นนี่ล่ะ เออ คือจังเฮากินข้าวเฮากินเฮากะอิ่มมันบ่ไปอิ่มท้องดอกเขาพ้น ผู้ บ่กินผู้ฟัง เอ้ย โอ้ย นะ เอ้ยนะ ว่าเสียงหลอเสียงไหลคือมวยบ่ได้ซ้อมได้ล่ะ <laughs> เป็นอยู่หมอลำแต่ว่ามันไม่ได้ซ้อมมันก็ไหลตัวแม่นบ่ คอยเป็นอยู่แล้วนักมวยแต่เจ้าขึ้นมาก็สู่เจ้าบ่ได้แล้วก็ไม่ได้ซ้อม
อ้าวยาวอีเมยาว
นี่ล่ะเพิ่นว่าสังขารเอ๋ยสังขารคนมันเคยอ้วนถอยลงมือ ละน้อย มันถอยลงมือละน้อย จากมันเท่า ตั้งแต่หึงลูกชายเอ้ย โอ้ย น้อ เอ้ยนา นี่ละเพิ่นจังว่าวัฏสังขาราบ่แม่นขาปูเด้ ขาปูขาล่าละเนาะ มันยังบ่เที่ยงเด้ขาปูเพิ่นว่าสังขารของเฮาตั้งแต่กี้เพิ่นว่าตั้งแต่น้อยกินหยังก็ยังแซ่บนายเอ้ย ตั้งแต่กี้กินหยังก็ยังแซ่บแม่นสิปั้นเขาจำเกลือก้อนกะอุ่นสวงพอลืมมาอยู่ล่วงเก่าใส่ไว้กลางอีลาหัวสลังแซมงาดอกต่อไปไว้เท่าไผกะพากันเว้าข้างโกยห้องโกยว่าเจ็บหัวปวดแขวแห้งกะลาหลุดถอยกินที่หยังกะบ่คือดอกแต่น้อยเทิงแยกเทิงเอ้ยลิ้นกะเป็นหันหันพอระวังน้ำแขวคันมีแนวมาตองดดพ่อปานฟ้าพา จงเอ้ยลาจากน้ำหูน้ำตาถึงพองยิ้มพองหายหลายเท่าตั้งแต่เห็นความชราแม่ไรนินที่หอดบอนอวสานไก่สังขารของเฮาย่อมถูกทำลายเทผู้ใดนี่ตามเส้นทำพระองค์กะใครเน่ พ่อหูจากวันแก่ความยุ่งโลกคนไผกะหนีบ่พ้นกว่าไผกะหนีบ่พ้นไก่ย่างเมืองมนุษย์ ผู้ที่หูจักบุญคุณบาปบุญคุณโทษผู้ที่หักหูจักบุญคุณบาปบุญเฮาเท หนึ่ง เพิ่นว่าทำบุญให้กะทำบุญหนุนส่งตามพระพุทธองค์เพิ่นได้ดิ่งเหตุ ลาโบไว้ ดอกยางกิ่ง นายเอ้ย น้อยโอ้ย เพิ่นว่าพบหน้านั้นต้องมีเนเปียพันน้องพญาย งึกเลยว่าหมอแก้นก็ได้ เพิ่นว่าพบหน้านั้นต้องมีเนเปียพันย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนแปลงไปให้เพิ่นว่าพบหน้านั้นต้องมีเนบ่เปรผันเร็วแต่ผลบุญกรรมผู้ที่นำไปพอเพิ่นจะย่อมาอ้างว่ากรรมดีกรรมชั่ว สักกะเทียมเอ้ยไปทางใดล่ะ <laughs> เดี๋ยวกินน้ำก่อนผู้เฒ่านกปลาโถ ได้เปิดน้ำเติมปันนกมวยว่ะ <laughs> อีพอรับรับรางวัลจากหลานเนี่ย อันนี้หลานชาย ครับ โอ้ อีกยังเป็นสังคมกลมหนาครับเว้ย <laughs> โอ้ที่หาเมียว่าสัตว์ นี่ล่ะเพิ่นจังย่อมาอ้างว่ากรรมดีกรรมชั่วอีพ่อเอ๋ยกรรมสองอย่างนี่ตัวเพิ่นว่าเป็นเพื่อนแก้วสีน้ำก้นเหลี่ยมเล่ไผทำดีก็ต้องนี่ได้ไปเกิดสุคติผู้ใดทำเลวซ้ำก่อกรรมทั้งชั่ว ต้องได้มัวมองใหม่ทรมานติ่มที่ ยอมมาโลกเพิ่นกะซี ลงหมอดอกแพนแดงอีเมียเอ้ย โอ้ย โอ้ย น้อง จากปากกาเลแห่งหอกดาบแหลมเหลาวิทย์จากขุมหน้าโลกเศรษฐกรรมเพิ่นน้ำไส้อุบัติไปเป็นเสื้อเปลโตน้ำเป็ดผู้สังเกตล้อมดูจังทำสั่งดอกกอบุญละน้อนาย ลานา ว่าตั้งแต่ปู่แต่ย่าตายไปพุ่นสิลำบากเพียงใด ไปสวรรค์นรกบ่อาจมีผู้ใดหูจักสิไปท่องโศผลกรรมดีสัวตายและมีติ่งติ่งบ่มีมือว่าสิมาแนวสิไปพบหน้าธรรมธาตุทางเกตคือภวังจิตตังสิยังพ้นไปหน้าแนวสิพาหนีพ้นคือผลบุญของญาติอุทิศสาญาติน้ำดอกลงพื้นไอ้ทรงไป เมใหญ่ เอ้ยโอ้ย เฮ้ย ลานา
เอาพี่น้องฟังเต้ฟังเต้ฟังเต้
ว่า ละ ละสิให้หรือบ่ให้แล้วคือวนแห้งแต่ จ้า จ้าขอบคุณหลายๆผู้รักษาความปลอดภัยนะคะ จ้าขอบคุณค่ะ
เอาพี่น้องไป
จ้า เอาเตย นะ เดี๋ยว ก่อนสิเตยเลยนี่ล่ะบุญ เออ บุญ บาปเป็นจังไดบุญจังไดผู้ลังคนว่าบาปเป็นโตเปเป บาป บุญเป็นโตกลมกลมผู้ลังคนว่าบาปอยู่กับพระ เออ อย่าเกิดไปใกล้พระเลยมันสิบาปเพิ่นว่าตัวบุญนั่น หัวมนกลกันการ บาดว่าตัวบาปนั่นผัดหัวลุนการผะเลียง ไปใกล้เบิ่งทั่วพระครูอย่าไปใกล้พระครูอีหลาออกมามันสิบาป อืมน่าเพิ่นว่า นี่ล่ะคำพังเพย เพิ่นว่า ขั้นผู้ใด อีหยังก็ขั้นผู้ใดอยากกินเขาให้ปลูกใส่พลังหินอยากมีสินในขาพอตีเมขั้นอยากมีคนเวให้ขาหมูเดียวกัน ขั้นอยากมีสุสันให้ขั้นอยากมีสีสันให้นวลดินแก่คุณขั้นผู้ใดอยากคุณให้อาบน้ำยามหนาวอยากกินสมปลาขาวให้แบกแขกินโค อยากเป็นเฮ็ดละโงกให้ซักซุ่มลงหนอง บัดนี้แปลเอง เดี๋ยวอีหลาสิมาแปลให้ฟังแม่ลืม
อ่า อ่ายาวพี่น้อง
<laughs> วัฒนธรรมดีๆขนาดคันสิว่าอันนี้ แม่สมัยตั้งแต่แม่ล่ำแม่ล่ำแปงศิลา คือแม่บัวผันดาวคะนอง รุ่นของแม่เออ เออพูดละแต่ว่าบ่อันหมอลำผู้ชายตายเบิดแล้วเดี๋ยวแต่พอสิงหมดนั้นมันบ่แข็ง อืมเท่านี้แข็งแล้วเลยยัง <laughs> จ้าเอาเต้ยอ่าขอบคุณหลายๆค่ะ โอ้ แล้วกระเทียมกูนี่แน่นอนว่ะถอดเกิบก่อนว่าเป็นเกิบย่ายนะแต่ว่าผู้ใดเอาเกิบไปมันอันนี้ จะเกิบไผเราพูดนี่ว่ามันเกิบผู้หนามกี่บาทนี่มันใหญ่นะ เออ พระใหญ่ สายตาก็มีน้ำหวานเหมือนน้ำตาลกาดน้องโอ้ยทำจะมดจะม้อยใจลอยสายตาเมื่อบอกก็เป็นละภาษาพี่มองมาน้องมองไป สายตาเจอกันทีไร อ่อนไหวโลกกันก็มี เมื่อเห็นสายตาไม่ได้เอ่ยคำถาม หัวใจน้องลาเหมือนมันเต้น เป็นภาษาใจ บ่งบอกไม่ตรี เดี๋ยวนาทีเก็บไปฝัน ละเมอพอเจอบันนี้ตอนตัวพอเจอบันนี้ตอนตัว ตำห่วงให้น้องฮักทีตาพี่เหมือนคนลอยนองพ่อให้ได้แต่หวังเหมือนดังสายตาวิ่งวนเหมือนดังสายตาวิ่งวนกรรมเทพและสอนเสน่ห์ที่ตาพอเจอยิ้มมายิ้มมา พอเจอยิ้มมายิ้มมามันว่าตุลาจะบอกรักพี่หัวใจดวงนี้แสนทรมานตามองตา ตามองตาสายตาแล้วก็จ้องมองกันเน็กเน็กวันในหัวใจ น้องให้ลงพระองค์และพ่อตาให้ได้ ตาบอกภาษาใจนั่นไงก็บอกในตา สงสัยสายตาใครล่ะ สงสัยสายตาใครล่ะเคยพาใจหญิงนอนกลมอกตมในภาษาเจ้าชู้ทำให้น้องคิดนำกูเติดสร้างเวรสร้างกรรม เติดสร้างเวรสร้างกรรมผู้หญิงต้องจำในวันเลี้ยวทางกายแต่น้องเห็นตาผู้ชาย น้องเห็นตาผู้ชายก็ขออยู่ได้ ใจ มันยังมนต์สิงมันโดนใจ อะไรใจเมื่อมีสองสายตาเองไม่คิดเห็นหน้าเมื่อเวลาเข้านอนหลับยังฝันเห็นสายตาวิงวอนคิดว่าควรก่อนเวลานอนฝันไป หลับไหลเห็นสายตา หลับไหลเห็นสายตา วิงวอนน้องอยู่นี่นำฟังเสียงจากคำบอกว่าให้น้องเจ้าสิยิ้มยิ้มบอกเป็นดินสายตาปาใจห่างกายสายตาปาใจห่างกายภาษาหัวใจ สายตา คน
โอ้ยพี่ตาองซ่อนหลายเนาะพี่น้องเนาะ ออนซ่อนอาจารย์ ลำให้พี่น้องฟังลำให้ลูกศิษย์ลูกหาฟัง เบิ่งวาดฟ้อนเด้อบัดนี้เด้อ หน้าพัสดากระได ลูกสาวสุคนเด้อ สิเต้ยวอนเจ้าแม่นางนอนจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะ ให้พี่น้องคือทอดความเก่าความหลังสมัย สิบสามหมูป่าไปติดอยู่ถ้ำเขานางนอนเด้อพี่น้องเด้อ ขอกราบเจ้าแม่นางนอนขอกราบเจ้าแม่นางนอนลูกขอวิงวอนโปรดได้เมตตาให้ทีมหมูป่าออกมา ให้ทีมหมูป่าออกมาโปรดได้รักษาให้เขาไปโปรดได้รักษาให้เขาไป สิ่งใดลูกหลานดวงเกินสิ่งใดลูกหลานดวงเกินลูกขออัญเชิญแม่อย่าถือสาสิบสามละหมูปีนาสิบสามหมูป่านี่นายังอ่อนเดียงสาเดียงสาไม่รู้อะไรไม่จงอภัยให้เขาเถิดนาละไม่จงอภัยให้เขาเถิดนา